สวัสดี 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 แสนยินดีที่มาพบกัน วันนี้เธอและฉันมาพบกันสวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ พบกับครูออยอีกแล้วค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนกันเรื่องอะไรเอ่ย เด็กดูจากรูปภาพแล้วเด็กๆคงจะรู้ใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันเรื่องผลไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าผลไม้ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ fruit นะคะเด็กๆ เด็กๆมาสะกดพร้อมคุณครูทีละตัวนะคะ F R U I T fruit ผลไม้ อีกรอบนึงค่ะเด็กๆ F R U I T fruit ผลไม้ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คำคล้องจองของเราก็คือผลไม้แสนอร่อยค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูทีละท่อนนะคะ ผลไม้ของไทย ใครๆก็ชอบ ทั้งหวานทั้งกรอบ ชอบกันหนักหนา ฝรั่งมังคุด ละมุดพุทรา อีกทั้งน้อยนา หนูจ๋าน่าทาน อีกรอบนะคะเด็กๆ ผลไม้แสนอร่อย ผลไม้ของไทย ใครๆก็ชอบ ทั้งหวานทั้งกรอบ ชอบกันหนักหนา ฝรั่งมังคุด ละมุดพุทรา อีกทั้งน้อยนา หนูจ๋าน่าทาน เด็กๆท่องได้แล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับผลไม้ชนิดต่างๆค่ะเด็กๆ ประเทศไทยของเรานะคะ อุดมไปด้วยผลไม้นานาชนิดค่ะ เราจะรู้จักกันดีในฐานะที่เราเคยทานใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะจะมีผลไม้บางชนิดที่เด็กๆยังไม่เคยทานค่ะ แล้วก็ยังไม่ทราบที่มาด้วยใช่ไหมคะ ว่าเขามีชื่ออะไรกันบ้าง วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ชื่อของผลไม้ค่ะ และก็แต่ละช่วงของเดือนไหนบ้างนะคะ ที่เราจะได้รับประทานผลไม้ชนิดอะไรบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับผลไม้ในแต่ละช่วงเดือนกันค่ะ ประเทศไทยของเรามี สิบสอง เดือนใช่ไหมคะ แล้วผลไม้ของเรานะคะก็จะมีหลากหลายค่ะ แต่ละเดือนก็มีผลไม้ให้เรารับประทาน เลือกรับประทานได้ตามใจชอบเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูเดือนแรกกันเลยนะคะ เดือนมกราคมค่ะ เดือนมกราคมนะคะ ก็จะมีผลไม้ละมุด อ้อย ชมพู่ กล้วยหอม พุทราค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เดือนที่สองค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีอ้อย ชมพู่ สับปะรด แตงโม กล้วยหอม ลูกตาลอ่อน ต่อไปค่ะ เดือนมีนาคมค่ะเด็กๆ เดือนมีนาคมก็จะมีผลไม้ กล้วยน้ำว้า ขนุน กล้วยหอม มะปราง มะม่วง แตงโม ช่วงเดือนเมษาค่ะเด็กๆ เดือนเมษาเราก็จะได้รับประทานทุเรียน ลูกหว้า มะไฟ มะม่วง ลิ้นจี่ แตงโม ขนุน และชมพู่ค่ะ ต่อไปค่ะ เดือนพฤษภาคมค่ะ เดือนพฤษภาคมเราก็จะได้รับประทานเงาะ ลิ้นจี่ มะม่วง ขนุน แล้วก็ยังมีทุเรียนอยู่ค่ะเด็กๆ ต่อไปเดือนมิถุนายนค่ะ เราก็จะได้รับประทานมังคุด กระท้อน สับปะรด เงาะ ทุเรียน ขนุน มะละกอค่ะ ต่อไปค่ะ เดือนกรกฎาคมค่ะ เราก็จะได้รับประทานกล้วยหอม มะยม อ้อย ส้มโอ แตงไทย สับปะรด น้อยหน่า และลำไยค่ะ ต่อไปเดือนสิงหาคมค่ะ เราก็จะได้รับประทานฝรั่ง ส้มโอ มะยม มะเฟือง กล้วยหอม น้อยหน่า ลำไยค่ะ ต่อไปค่ะ เดือนกันยายนค่ะ เดือนกันยายนนะคะ เราก็จะได้รับประทาน มะยม ฝรั่ง กล้วยหอม ส้มโอ มะเฟือง สับปะรด น้อยหน่าค่ะ ต่อมาค่ะ เดือนตุลาคมค่ะเด็กๆ เราก็จะได้รับประทานมะเฟือง มะละกอ มะขามป้อม ขนุน มันแก้ว ฝรั่ง และก็อ้อยค่ะ ต่อไปค่ะ เดือนพฤศจิกายนค่ะ ก็จะมีละมุด มะขามป้อม มันแก้ว ฝรั่ง ส้มเขียวหวาน อ้อย มะละกอแก้วค่ะ ต่อไปค่ะ เดือนธันวาคมค่ะ เดือนธันวาคมนะคะ เราก็จะได้รับประทานลูกหว้า มะไฟ ลิ้นจี่ ขนุน ชมพู่ ส้มเขียวหวาน มะม่วง กล้วยหอม เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าหนึ่งปีของเราเราจะมีผลไม้ที่เราสามารถเลือกรับประทานได้ตามใจชอบที่หลากหลายมากเลยค่ะเด็กๆ เพราะว่าประเทศไทยของเรานะคะ อุดมไปด้วยผลไม้ที่อร่อยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าแต่ละเดือนเราจะมีผลไม้อะไรกันบ้างให้เราได้รับประทานใช่ไหมคะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนคำคล้องจองเกี่ยวกับผลไม้อีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆไปพูดคำคล้องจองพร้อมๆคุณครูเลยค่ะ ผลไม้แสนอร่อย ผลไม้ของไทย ใครๆก็ชอบ ทั้งหวานทั้งกรอบ ชอบกันหนักหนา ฝรั่งมังคุด ละมุดพุทรา อีกทั้งน้อยนา หนูจ๋าน่าทาน เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูออยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ